終わりだ。こんなにたくさんの計画の策定に関わってたなんて。
จบเหแล้ว ฉันมีส่วนเอี่ยวในการวางแผนกำจัดตัวแทนมหาปราชญ์อย่างนั้นเหรอ
しかも代理賢者を打ちのめそうとしてただって。こんなことをしてたなんて、頭のネジが外れてたとしか思えない。
นี่ฉันคิดบ้าอะไรอยู่ถึงได้ทำเรื่องแบบนี้ลงไป
私たちは幇助したに過ぎないけど、
พวกเราเป็นแค่ผู้สมรู้ร่วมคิดเท่านั้น
アルハイゼンがマハマトラに圧力をかけて
กลัวก็แต่ว่าอาไฮเทมจะกดดันเจ้าหน้าที่มหามาตาให้ลงโทษพวกเราอย่างหนัก
罪を重くされないか心配だわ。代理賢者、
ตัวแทนมหาปราชญ์หรือเสมียน
書記官、なんであれ、
ไม่ว่าจะสถานะไหนพวกเราก็แตะต้องไม่ได้ทั้งนั้น
私たちが恨みを買っていい身分じゃないわ。これからの教令院での日々は、
ดูท่าชีวิตในสถาบันหลังจากนี้คงอยู่ยากแล้วล่ะ
茨の道になりそうね。
先のことを考えるのはよそう。
อย่าพูดถึงอนาคตเลย
それより
หลังจากออกจากเครือข่าย
群れから離れた後、少し罪悪感を覚えたんだ。
ฉันก็รู้สึกผิดขึ้นมายังไงก็ไม่รู้
今までそう感じなかったのは、
ก่อนหน้านี้ฉันไม่รู้สึกอะไรล่ะ
そもそもアルハイゼンの名があまり知られていなかったのと、
เพราะอัลไฮเทมไม่เป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่
聞かされていた評価も良くないものだったからだと思う。
ไหนจะข่าวลือที่ไม่ค่อยดีของเขาที่ฉันเคยได้ยินมาจากพวกนั้นอีก
シラージにアルハイゼンを憎むよう仕向けられた俺たちは、
ซิร่าทำพวกเรารู้สึกเกลียดชังอัลไฮเทม
彼を悪者だとしか思っていなかった。
และพวกเรายอมรับความเกลียดชังนั้นอย่างหน้ามืดตามัว
そして
จนพวกเราคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดี
成り行きのままにその感情を受け入れてしまったのさ。今になって思えば、
ตอนนี้ดูเหมือนว่า
筋の通らないことを
พวกเราทำอะไรไร้เหตุผลไปเยอะมาก
たくさんしてしまったと思うよ。
自業自得とも言えるだろうね。
นี่ก็ถือว่าเป็นความผิดของพวกเราเองด้วย
なあ君たち、
<sighs> พวกเธอช่วยขอโทษอัลไฮเทมแทนพวกเราได้ไหม
俺たちの代わりにアルハイゼンに謝っておいてくれないか。
いいぜ。オイラたちがアルハイゼンに言っておいてやるよ。
ได้สิ ฉันจะบอกอัลไฮเทมให้ แต่
でもあいつがお前たちを許してくれるかまで
เขาจะยกหรือไม่ยกโทษให้พวกเธอเนี่ย เรื่องนั้นฉันไม่รู้ด้วยนะ
はわからないけどな。
大丈夫。
ไม่เป็นไร
何にせよ
ไม่ว่าเขาจะยกโทษหรือไม่ยกโทษให้แต่พวกเราได้ขอโทษแล้ว
それで少しは俺たちの気も楽になるんだ。彼が俺たちを恨むなら
ในใจก็รู้สึกดีขึ้น
相応の罰を受ける覚悟はできている。
ถ้าเขาจะเกลียดพวกเราพวกเราก็ยินดีรับโทษ
そろそろ行く時間です。
ได้เวลาไปกันแล้ว
はあ、行きましょう。
เฮ้อ ไปกันเถอะ
あいつら
พวกเขา
騙されてたって考えてもいいのかな。
ถือว่าโดนหลอกหรือเปล่านะ
外に出たら
หลังจากออกไปแล้ว
アルハイゼンに聞いてみようぜ。
ก็หาโอกาสถามอาไฮเทมกันเถอะ ไงพ่อหนุ่มอียัส
どうやら僕はやはり
ดูถ้าผมคงเป็นศิราชหมายเลขสามสิบหกไม่ได้แล้ว
シラージさんじゅうろく号にはなれないようだ。
คงต้องมีชีวิตอยู่ต่อในฐานะของอียัสสินะ
このままイリアスとして生きるしかない。実はガンダルバー村にいた時、
ตอนที่อยู่ในแกรนฮาบาผมก็เคยคิดอยู่ว่า
自分から名乗り出て
จะออกมาเปิดเผยความจริงให้พวกเธอรู้ดีไหม
君たちに真実を告げるべきか悩んだ。でも
แต่ว่า
当時の僕には
ในตอนนั้น
まだその勇気がなかった。
ผมไม่มีความกล้าจริงๆ
結局のところ、
ในท้ายที่สุด
僕はかつての正義感さえ失った上に、
ผมก็สูญเสียความยุติธรรมที่เคยมี แล้วผมก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มอีกด้วย
群れに馴染むこともできなかった。
イリアス。
อิลิยาส
そんなに悲しまないでくれ。
อย่าเศร้าไปเลยเป็นผมที่ต้องขอโทษพวกเธอ
悪いのは僕なんだから。でも、全く収穫がなかったわけじゃない。
แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่ได้กลับมามือเปล่าซะทีเดียว
蜂の巣が崩壊する瞬間、
ทันทีที่รังพังทลายลง ก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวของผม
僕の脳裏にこんな思いが浮かんだんだ。僕が溶け込もうとしていた群れは、
กลับกลายเป็นว่าเครือข่ายที่ผมเคยต้องการเข้าร่วมด้วยนั้น
僕の想像していたものほど強くはなかった。
ไม่ได้มีประสิทธิภาพอย่างที่ผมเคยจินตนาการเอาไว้
それがわかると、
หลังจากเข้าใจจุดนี้แล้ว
心なしか
ผม
少し勇気が湧いてね。
ก็ไม่รู้ว่าทำไมหัวใจของผมถึงมีความกล้าหาญเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
いつの日か、僕もアルハイゼンさんのように、
บางทีวันหนึ่ง
全く他人の態度を気にしないでいられるようになれるかもしれない。
ผมอาจจะเป็นเหมือนอัลไฮเทมที่ไม่สนใจทัศนคติของคนอื่นเลยก็ได้
おう、
โอ้
お前ならできるって信じてるぜ。
ถ้าเป็นนายแล้วก็ทำได้แน่ไพมอนเชื่อใจ
ありがとう。じゃあ、
ขอบคุณนะ
僕はもう行くよ。
ผมต้องไปแล้วล่ะ
この事件の主犯の一人として、
ในฐานะหนึ่งในอาชญากรหลัก ผมต้องเข้ารับการพิจารณาคดี
裁判を受けにね。今回のことは、
ช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับจากครอบครัวของผมได้ไหม
ひとまず僕の両親と妹には内緒にしてくれないか。
ผมไม่อยากให้พวกเขาเป็นกังวลกับเรื่องของผมอีกนะ
もう僕のことで心配させたくないんだ。それと、
แล้วก็
僕が謝罪していたと、
ฝากขอโทษอัลไฮเทมแทนผมทีนะ
アルハイゼンさんに伝えてほしい。二人とも、
ทั้งทั้งสองคนลาก่อนนะ
さようなら。
อือฮึ
ここの被験者は全員
งั้นพวกเราขอควบคุมตัวผู้ทดลองทั้งหมดไปแล้วนะ
俺たちが連行する。あとは人員を手配してこの場所を封鎖する。
ฉันจะส่งคนมาปิดพื้นที่ กู้คืนข้อมูลและทำลายอุปกรณ์ซะ
資料を回収した後、そ、お前たち、怪我はないか。
เธอได้
包帯と止血剤なら持ってきているが。
เธอได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า ฉันเอาผ้าพันแผลกับยาห้ามเลือดมาด้วย
大丈夫だぞ。
ไม่เป็นอะไร
でも
แต
ちょっと疲れたぜ。
่ ก็เหนื่อยนิดหน่อยอะนะ
早く休め。
รีบพักผ่อนซะล่ะ
アルハイゼンが出口の方で待っている。
อัลไฮเทมน่าจะรอเธออยู่ที่ทางเข้า
他に用がないなら
ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ไปหาเขาเถอะ
彼と落ち合うといい。ただ、引き続き注意しろ。
ทว่าระวังตัวด้วย
潜伏しているシラージの仲間への警戒は怠るな。
อาจจะยังเหลือผู้สมรู้ร่วมคิดของซีร่าซุกซ่อนอยู่
解決できないトラブルにあったら、
ถ้าเจอเรื่องอะไรที่จัดการไม่ไหว
教令院に来て俺を呼べ。
อย่าลืมมาหาฉันที่สถาบันล่ะ
おう、セノも気をつけろよ。
เออ เซโน่เองก็ระวังด้วยนะ
じゃあ、まずはアルハイゼンと落ち合おうぜ。
งั้นพวกเราไปสมทบกับอัลไฮเทมกัน
事件も順調に解決したことだ。
เรื่องราวได้รับการคลี่คลายแล้ว
もう帰ってもいいだろ
กลับได้
う。もう少し早く終わると思っていたが、
คิดว่าจะจัดการได้เร็วกว่านี้แต่นี่กลับใช้เวลานานกว่าที่คิดเอาไว้อีก
予想より時間がかかったな。その顔を見るに、
ตัดสินจากสีหน้าของพวกเธอดูเหมือนจะยังมีคำถามอีกมากที่อยากถามสินะ
まだ何か質問したいことがあるようだな。
อ่า ใช่แล้วล่ะ
その好奇心は尊重しよう。
ฉันเคารพในความอยากรู้ของเธอนะแต่ตอนนี้เป็นเวลาเลิกงานแล้ว
だが、すでに定時を過ぎているんだ。悪いが答えられない。
และฉันจะไม่ตอบ เออ
おい、
โคตรสุดเลยพี่
オイラたちはお前の同僚じゃないんだぞ。
เอ้ย พวกเราไม่ใช่เพื่อนร่วมงานของเธอสักหน่อย
単なる口実だ。わからなかったか。
นี่เธอซื่อบื้อจนดูไม่ออกเลยว่า ที่พูดเมื่อกี้แค่ข้ออ้างอะ
の、お前、そうまでして答えたくないのか。
เอ้ยหน่อย ยังจะมาหาข้ออ้างอะไรอีกเนี่ย
うん、今日は絶対に
ไม่ไหวแล้วนะ
あのなんとかマインドとか進化のほにゃららのことを話してもらうぞ。
ถ้าวันนี้เธอไม่อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับเครือข่ายอะไรนั่นให้ชัดเจนแล้วก็ ฉันจะแจ้ง
逃げられると思うなよ。
และอย่าคิดจะได้หนีไปไหนเชียว
ではこれで。
งั้นแล้วเจอกัน
おい、待てって。
อ้าหยุดก่อน
もういいだろう。
พอได้แล้วมั้ง
君のそういうところは
ท่าทางแบบนี้ของเธอ
どこぞのしつこい奴らにそっくりだな。
มันทำให้ฉันนึกถึงใครบางคน
話をそらしても無駄だぞ。
อย่ามาทำเป็นเปลี่ยนเรื่องนะ
うん。
<laughs> น่าจะนึกถึงคาเฟ่หรือเปล่า
最初から説明するのはあまりにも面倒だ。
ถ้าต้องอธิบายตั้งแต่ต้นก็ดูจะยุ่งยาก
ここで立ったまま延々と議論するつもりもない。
และฉันก็ไม่ได้อยากจะยืนคุยเรื่องนี้ตรงนี้เอาอย่างนี้
そうだな。とりあえずついてくるといい。
พวกเธอตามฉันมา
おい、
เอ๊ะ
どこに行くんだよ。
ไปไหนอะ
着いたらわかる。
ถึงแล้วเดี๋ยวก็รู้เอง เอ๊ะ ฮะ ตรงนี้คือบ้านพี่อาวเหรอ เอ๊ะ บ้านพี่อาวอยู่แค่นี้นะ สถาบันเนี่ยนะ จริงบ่ เดินผ่านหลายครั้งด้วย
ここってお前の家か？
ที่นี่คือ บ้านนายเหรอ
ああ。
อ่า
オイラたちを家に招待してくれるなんて。
ที่แท้ก็อยากชวนพวกเรามาเป็นแขกที่บ้านนี่เองอะ
ひひ、どうしたんだよ。
แหม
急にそんなに
ไม่เห็นต้องเกรงใจขนาดนี้ก็ได้นะ
親切になっちゃって。
อ้าวแล้วคาเฟ่ คาเฟ่อยู่ อยู่ด้วยนะเนี่ย
帰ってきたか。
กลับมาแล้วเหรอ
ちょうどこの絵の描け方について意見を。
มานี่เร็วมาช่วยฉันดูหน่อยว่ารูปแขวนตรงนี้
って、ちょっと、
เออ
誰だよその人たち。
เออ ใครอะ
そう驚くな。
เอะอะจริงดูยังไงก็เป็นแขกนี่
見るからに客人だろ。
あ、あなたたちは、
เออ พวกเธอ
まさか、教令院の人間ではないだろう。
พวกเธอคงไม่ใช่คนของสถาบันใช่ไหม เออ ไม่ใช่นะ
おいら、どっかでお前のことを見かけたよう
ทำไมรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตานายจังนะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ
な。あ、
อ๋อ
あの時の。
คนตอนนั้นนี่
どうして僕を知っているんだ。
พวกเธอรู้จักฉันได้ยังไงอ่ะ
まずいぞ。ここに住んでいることがみんなにバレたんじゃ。
จบเพจบเพแล้ว ทุกคนคงไม่ได้รู้หมดแล้วใช่ไหมว่าฉันอยู่ที่นี่เนี่ย
どうした？
ทำไม
今になってようやく恥の自覚が芽生えてきたか。
ตอนนี้ถึงจะมารู้สึกอายหรือไง
お前ら、ルームメイトじゃなかったのか？
พวกเธอไม่ใช่รูเมทกันหรอกเหรอ
それはそうなんだが。
ใช่สิ ใช่ใช่
頼む、
พวกเธอรู้แล้วอุบไว้ด้วยนะ
誰にも絶対に言わないでくれ。
อย่าไปพูดต่อเชียวนะ
決して誰にもだ。
อย่าไปพูดต่อเด็ดขาดนะ
確か、ハイブマインドと潜在意識についての本が
ในบ้านมีหนังสือเกี่ยวกับเครือข่ายและจิตสำนึกร่วมอยู่
いくつかあったな。
ฉันจะไปเอามา
持ってくるから、
พวกเธอคุยกันไปก่อนเถอะ
君たちは雑談でもしていてくれ。
おい、お、おい。
เอ้ ย เดี๋ยวดิ
おい、本当に言ってしまうのか。
โอ้ย นายจะไปงี้เลยเหรอ
何考えてるんだ。
หมายความว่าไงเนี่ย
おい、アルハイゼン。
เฮ้ย เอาให้เทม
うん。
เอ่อ พี่รับแขกได้แย่มากเลยพี่
すまない。
ไปยืนมองหน้า
失礼を承知で聞くが、
ขอโทษด้วยนะ
その、
สิ่งที่ฉันพูดต่อไปนี้อาจจะดูละลาบละล้วงไปหน่อยแต่พวกเธออืม
あなたたちはもしかして、友達のふりをするよう、アルハイゼンに雇われた役者なのか。
คงไม่ใช่นักแสดงที่เอาไฮเทมไปเชิญมาแสดงเป็นเพื่อนเขาหรอกใช่ไหม
ん？
ฮะ
何が何だって？
อะไรนะ
違うのか。
เหมือนจะไม่ใช่แฮะ
あいつが友達を家に招いたことなんて、
ฉันไม่เคยเห็นเขาชวนเพื่อนมาบ้านมาก่อนเลยอะ
今の今まで一度もなかったんだ。
เลยรู้สึกแปลกใจนิดหน่อย
驚くのも無理ないだろ。
พวกเธอน่าจะรู้จักสินะ นิสัยแบบนั้นของเขาน่ะ
あいつの気難しさは。
でも、お前はあいつの友達じゃないのか？
แต่คือนายไม่ใช่เพื่อนของเขาเหรอ
別に、
เออ ฉันกับเขา
友達というわけじゃない。
ไม่นับว่าเป็นเพื่อนกัน
はあ、
เอาเป็นว่า
昔は友達だった。
เมื่อก่อนนะใช่
今はもう違う。
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
あ？
ฮะ
まあ気にするな。
<laughs> กำกวมจังวะพี่
僕はカーベ。
เอาเป็นว่าช่างเถอะ
もう少し、
ฉันคาเบ
まともな状況で知り合えていたらよかったんだが。
ถึงจะได้รู้จักกับพวกเธอในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีแบบนี้ก็เถอะ
とにかく、僕がここに住んでいることは
แต่ยังไงก็ขอร้องพวกเธอ
内緒にしておいてくれ。
อย่าบอกใครว่าฉันอยู่นี่นะ
なんだかずいぶんな事情があるみたいだな。
ดูเหมือนว่านายจะมีปัญหาไม่น้อยเลยสินะ
口止め料をくれたら考えてやってもいいぞ。
งั้นพวกเราเรียกเก็บเงินค่าปิดปากได้ใช่ไหม
ああ、
อ่า
やはりあなたたちは
กล้าพูดอะไรแบบนี้ออกมา เธอเป็นเพื่อนของอัลไฮเทมจริงๆซะด้วยนะ
正真正銘あいつの友達だな。今。
なんだよ、いたって普通の反応だろ。
ทำไมอ่ะ เป็นเรื่องปกติต่างหาก
散々自分で弱みをさらけ出しといて。
นายเป็นคนเปิดเผยจุดอ่อนเองนะ
だ、だからといって
แต่แต่เธอก็ทำตัวแบบที่หมอนั่นทำกับฉันไม่ได้
何もあいつみたいに僕をいじることないだろ。
<laughs> ทำตัวแบบที่หมอนั่นทำกับฉันไม่ได้ไหมล่ะ
どうやら気が合うようだな。君たちの騒音がリビング全体に響き渡っていた。
พวกเธอดูเข้ากันดีนี่ ห้องนั่งเล่นเต็มไปด้วยเสียงโวยวายของพวกเธอเนี่ย
自分の友達は
เพื่อนของตัวเองก็ช่วยมาดูแลเองด้วยดิ
自分でもてなしてくれ。
本はここに置いておこう。
ฉันวางหนังสือไว้ตรงนี้ <laughs> โอ้โหโคตรเยอะเลยพี่
頭の
เนื้อหาค่อนข้างเข้าใจยากด้วย
中がゴロゴロしてきたぜ。
ไม่เข้าใจสักอย่างเลยอะ
すっごく複雑で難しい
เนื้อหามันซับซ้อนเข้าใจยากจังอะ
ぞ。
พวกเราลองถามคำถามดูดีไหมอะ
やっぱり聞いてみよう。えっと、まず、
อ่าขอคิดก่อนนะ
お前はどうやってハイブマインドの弱点に気づいたんだ？
ข้อแรก เธอรู้จุดอ่อนของเครือข่ายจิตสำนึกร่วมได้ยังไง
実はいちねんまえ、シラージの論文が大賢者まで届いた時、
ที่จริงเมื่อปีก่อนวิทยานิพนธ์ของซีราถูกนำเสนอต่อหน้ามหาปราชญ์
俺はそれとなく意見を求められた。
ซึ่งตอนนั้นมหาปราชญ์ถามความคิดเห็นของฉันคร่าวๆ
その時、俺は棄却するべき理由をふたつ挙げていたんだ。
ฉันเลยให้เหตุผลไปสองอย่าง
一つ目の理由は、以前にも言ったように、
อย่างแรกก็คือ
彼の研究が人類の進化にまつわることに関与していて、
เคยบอกไปแล้วว่างานวิจัยของเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องราววิวัฒนาการของมนุษย์
教令院はそうした研究を禁じているということ。
ซึ่งเป็นการวิจัยต้องห้ามของสถาบัน
二つ目の理由は、彼の極端な研究の方向性に比べて、
เหตุผลที่สองคือฉันคิดว่า แนวทางการวิจัยของเขาสุดโต่งเกินไปแต่วิธีการของเขากลับอนุรักษ์นิยมมากจนเกิน
方法があまりにも保守的だと感じたことだ。
ん？
ไป
あれで保守的なのか？
เดี๋ยวก่อนนะ พวกนั้นยังนับว่าเป็นอนุรักษ์นิยมอยู่อีกเหรอ
あんなにでっかい実験室まで作って、たくさんの人を集めて、
เขาสร้างห้องทดลองขนาดใหญ่หาคนเข้าร่วมมากมาย
そんでもって
แถมยังคิดจะกำจัดเธออีกนะ
お前をやっつけようとしてたんだぞ。
ハイブマインドを安定させる方法が一つだけある。
มีวิธีหนึ่งที่จะทำให้เครือข่ายจิตสำนึกร่วมมั่นคงและคงที่
被験者の人間性を完全に抹消することだ。
นั่นคือการกำจัดความเป็นมนุษย์ของผู้ทดลองออกไปให้หมด
思考をマスターマインドに集中させ、群れにおける他の被験者を道具とみなす。
รวบรวมความคิดทั้งหมดที่ผู้ควบคุมจิตสำนึกร่วมและปฏิบัติต่อผู้ทดลองคนอื่นๆ
それこそハイブマインドにおける最適解だ。
ในเครือข่ายเสมือนเครื่องมือ เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเครือข่ายจิตสำนึกร่วม
そんなの危険すぎるぞ。
นั่นมันอันตรายเกินไปแล้วอ่ะ
お、お前、本気でそう思ってるわけじゃないよな。
เธอเธอคงไม่ได้มีแนวคิดแบบนี้จริงๆใช่ไหม
俺はただ事実を述べているだけだ。
ฉันแค่ระบุข้อเท็จจริง
もし仮にシラージがそうしていたところで、
ถ้าซีร่าทำจริงๆแล้วก็ ฉันคงรู้สึกว่ามันน่าเบื่อเหมือนกัน
俺は今と変わらずくだらないと思っていただろうが、いかなる種族の進化も
วิวัฒนาการของเผ่าพันธุ์ใดๆก็ไม่สามารถบรรลุผลได้เพียงแค่ชั่วข้ามคืน
一夜にして遂げることは不可能だ。人間性を完全に失ってしまえば、
มนุษย์ที่สูญเสียความเป็นมนุษย์ไปโดยสิ้นเชิงก็ไม่อาจเรียกว่ามนุษย์ได้
それを人間と呼ぶことはできなくなる。これこそ、教令院が人類の進化にまつわることについて
นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมสถาบัน ถึงห้ามการศึกษาเรื่องการวิวัฒนาการมนุษย์
研究を禁じている理由だ。そうした研究のほとんどが
การวิจัยส่วนใหญ่
最終的には
เลยจะเบี่ยงเบนจากเรื่องวิวัฒนาการให้มากที่สุด
進化に背く方へと向かってゆくからな。
そうなのか。
งั้นเหรอ
<laughs> 君の口からそんな言葉が出るなんてな。
แปลกจังนะที่คำพูดแบบนี้จะออกจากปากคนอย่างนายน่ะ
人間性を失ったら人間じゃなくなるっていうのなら、
มนุษย์ที่ไม่มีความเป็นมนุษย์จะไม่ใช่มนุษย์งั้นเหรอ
君はじゅうねんごには
งั้นต่อจากนี้อีกสิบปี
別の種族になっているんじゃないか？
นายก็คงกลายพันธุ์ได้แล้วละมั้ง
なら君はどうなんだ。
งั้นนายล่ะ
キノコンにでも退化しているんじゃないか。
ถดถอยกลายเป็นฟังกัสเหรอ
そうだとしても、僕は情も義もあるキノコになるぞ。
เออ ถ้างั้นฉันคงเป็นฟังกัสที่มีทั้งน้ำใจแล้วก็คุณธรรม
悪いな。別に聞き耳を立ててたわけじゃないんだが。
ต้องขอโทษด้วยนะ ไม่ได้ตั้งใจจะฟังที่เธอคุยกันหรอก
君たち、
ว่าแต่
一体何があったんだ？
พวกเธอเป็นอะไรเหรอ เจอปัญหาอะไรมากันหรือเปล่า
トラブルにでも巻き込まれたのか？
そうとも言えるな。
ก็ถือว่าเจอนะ
変な学者に出会って、
พวกเราเจอนักวิชาการประหลาดประหลาดที่นำกลุ่มคนมาจู่โจมพวกเราอะ
集団を引き連れてオイラたちを狙ってきて。
狙われたって、
จู่โจมเหรอ
大丈夫だったのかい？
พวกเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม อ่า แต่เป้าหมายหลักคือจู่โจมเอาไฮเทมน่ะ
そうだったのか。
งี้นี่เอง ฮ่า
人生にはトラブルがつきものだな。
ชีวิตมนุษย์เต็มไปด้วยปัญหา ถ้ารู้เร็วกว่านี้ก็คงไม่ออกจากบ้านแล้ว
こんなことなら、今日は外出なんかしなければよかったと思わないか？
จะได้ไม่ต้องเจอเรื่องยุ่งยากแบบนี้
そうしておけば、
ใช่ไหม
いや、うちで大掃除の手伝いでもした方がマシだったな。
ถ้างั้นทำไมนายไม่มาช่วยฉันทำความสะอาดบ้านสักหน่อยล่ะ
あそこにある本を見てくれ。
นายดูกองหนังสือตรงนั้นสิ
随分と長いことあのままなんだぞ。
มันไม่ได้ถูกทำความสะอาดมานานมากแล้วนะ
まったく、
ทั้งๆที่เป็นหนังสือที่นายไม่ค่อยจะอ่าน
普段読まない本は外に山積みにするなってんだ。
ก็อย่าเอามากองเอาไว้ข้างนอกเด้
えーっと。
เออ เออ พูดไม่ออกเลยครับ
君は場を気まずくしていることに気づいた方がいい。
นายรู้ตัวไหมว่าตัวเองทำลายบรรยากาศแค่ไหนนะ
まさか自分が口達者だ
คงไม่ได้คิดว่าตัวเองคุยเก่งหรอกใช่ไหม
などとは思っていないだろうな。
おい、
โอ้ย
どの口が言ってるんだ。
นายมีสิทธิ์อะไรพูดแบบนี้
<laughs>
<laughs>
そそれで
พูดไปตั้งเยอะแยะขนาดนี้สรุปแล้ว
結局のところ、その
นายไม่เป็นไรใช่ปะ
君は大丈夫だったのか？
โอ้โหจริงๆก็คือเป็นห่วง โอ้โห
悪くはない。少なくとも
ดีมาก
君がいじくり回しているあの家系に比べれば
ดีกว่าไอ้ภาพแขวนที่นายกำลังแขวนอยู่อีก
よほど。
โอเค
君ってやつは
โอ้ย คู่นี้นี่มัน
本当に何も分かってないな。
นาย
僕の装飾のセンスに口を出さないでくれ。
นายไม่ได้เข้าใจอะไรเลย อย่ามาวิจารณ์รสนิยมตกแต่งของฉันนะ ดูเหมือนคาเวจะโมโหอีกแล้ว อยู่บ้านเดียวกันไว้ได้ยังไงวะเนี่ย
こいつら、どっちがおかしいのかもうよくわかん
พูดไม่ออกแล้วว่าใครกันแน่ที่มีปัญหามากกว่ากันน่ะ
なくなってきたぞ。
รีบคุยรีบเห็นกันดีกว่ามั้ง
さっさと話を終わらせて帰ろうぜ。
ต้องโทษความอยากรู้อยากเห็นของไพมอนคนเดียวเลยนะ
こそこそ話をするなら声の大きさに気をつけるべきだ。
กระซิบกันดังไปหน่อยไหมน่ะ
ぐい
เอ๊ะ
あ、あはは。
เอ๊ะ
まだ他に問題でも。
ยังมีคำถามอีกไหม
えーっと、あ、そうだ。
เออ ขอคิดก่อนนะ
学者たちが
อ๋อจริงสินักวิชาการกลุ่มนั้นอยากจะขอโทษเธอแหละ
お前に謝りたいって言ってたんだ。どうか許してほしいって。
หวังว่าเธอจะให้อภัยพวกเขา
俺は彼らを責めてはいない。
ฉันไม่เคยโทษพวกเขา
より正確に言えば、
และฉันก็ไม่สนใจทัศนคติของพวกเขาที่มีต่อฉัน
彼らの俺に対する態度についても全く気にしていない。ある意味では、
และพวกเขาก็เป็นคนที่ถูกศิราชหลอก
彼らもシラージに騙されていたんだ。マハマトラによる審判でも、
เจ้าหน้าที่มหามาตา
その点は考慮されるだろう。
ก็คงนำเรื่องนี้มาพิจารณาร่วมกับคดีด้วย
それから、イリアスなんだけど、
แล้วก็อีเลียสเขาบอกว่าตอนที่อยู่ที่แกรนฮาบาก็อยากจะบอกความจริงกับพวกเราแต่เขาไม่กล้าที่จะเปิดปากพูดออกมา
あいつはガンダルバー村にいた時、真実をオイラたちに伝えるか迷ったらしいんだ。でもあいつもお前に謝ってたぞ。
เขาเองก็ฝากมาขอโทษเธอด้วยนะ
どうでもいい。
ไม่เป็นไร
ハナから彼に真実を吐露してもらおうなどとは
ฉันไม่เคยคิดจะให้เขาออกมาเปิดเผยความจริงอยู่แล้ว
思っていなかった。経歴からして
ดูจากประสบการณ์ของพวกเขา
彼は普通の人間よりも勇敢だった。
เขากล้าหาญกว่าคนทั่วไปไม่จำเป็นต้องวิจารณ์เขามากไปกว่านี้แล้ว
そのようなものを過度に責める必要はないだろう。
การวิพากษ์วิจารณ์ผู้กล้ามันเป็นสัญญาสัญญาณที่แสดงว่าตัวเองขี้ขลาด
そういうことはかえって自分の弱さを証明するだけだ。俺はこれから夕食に行く。
ยังเหลืออีกสิบนาทีก่อนที่ฉันจะไปกินข้าวเย็นเธอยังถามคำถามสุดท้ายได้
あとじゅっぷんだけ時間をあげよう。最後の質問をするといい。
อ้าวรีบรีบซะด้วย
うーん、
อืมไพมอนไม่มีอะไรจะถามแล้วอ่ะ
おいらはもう何もないぞ。お前は？
เธอล่ะ สิ่งที่เธอสนใจคืออะไรกันแน่น่ะ
おお、確かにすごく気になるな。
โอ้ คำถามน่าสนใจจริงๆตอนที่อยู่สถาบันเธอบอกว่าเพราะสนใจก็เลยตามเจ้าหน้าที่มหามาตามาตรวจสอบนี่
教令院にいた時、お前は興味があってマハマトラと一緒に調査してるって言ってたよな。でもシラージに会った時、
แต่หลังจากเห็นซีล่าก็รู้สึกว่าเธอไม่ได้สนใจเขากับการทดลองของเขาสักเท่าไหร่เลย
お前はあいつと実験、どっちにもそこまで興味がないように見えたんだけど。
俺は彼個人には全く興味がない。
ฉันไม่ได้สนใจในตัวเขา
だが、あれだけ多くの者が
แต่แค่สนใจที่กลุ่มคนจำนวนมากเต็มใจที่จะสร้างเครือข่ายจิตสำนึกร่วมกับเขา
自らの意志で彼のハイブマインドを構成していたことについて、今はその理由もすでに判明している。
และตอนนี้ฉันก็เข้าใจเหตุผลแล้ว เกี่ยวข้องกับบรรยากาศในสถาบันเหรอ
ああ、賢者が失脚し、
อ่า
アーカーシャ装置が止められた。
การลงตำแหน่ง ของนักปราชญ์
これらのことは教令院の雰囲気に影響を及ぼした。
การระงับใช้อากาชา ทั้งหมดนี้ล้วนส่งผลกระทบต่อบรรยากาศในสถาบัน
シラージの実験は
การทดลองของซีรา
許可を得たものではなかったにもかかわらず、
ที่ไม่ได้รับการอนุมัติอย่างชัดเจน
あれだけ多くの人間を集めていた。
แต่ก็ยังดึงดูดผู้คนจำนวนมากได้
これは
และแสดงให้เห็นว่าช่วงนี้โครงการวิจัยขาดแคลนมากแค่ไหน
近頃の研究プロジェクトがいかにその数を減らしているかを物語っている。代理賢者として
ในฐานะตัวแทนมหาปราชญ์
これに対応する方法を考えるつもりだ。
ฉันจะคิดหาวิธีจัดการอีกที
それからイリアスの件も気にかけておく必要がある。
นอกจากนี้เรื่องของอียัสก็เป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การเอาใจใส่เช่นกัน
学術的剽窃の告発は正しいことだ。
การรายงานการทุจริต
あのような結果になるのは間違っている。
ทางวิชาการเป็นส่วนที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ถูกต้องและเขาไม่ควรได้รับผลลัพธ์แบบนี้
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
なんだかんだアルハイゼンも真面目に仕事してるみたいだな。
ดูท่านายต้องตั้งใจทำงานหน่อยนะนะเอาให้เจม
最低限真面目に仕事をしていると言った方が正しいだろう。
ใช้ความตั้งใจขั้นต่ำที่สุดทำงานอย่างตั้งใจ
辞表の審査が下りるまで
เป็นคำอธิบายที่เหมาะสมกว่าก่อนที่ใบลาออกจะได้รับการอนุมัติ
これら面倒事の処理に尽力するよ。
ฉันจะพยายามจัดการกับปัญหาพวกนี้ให้ดีที่สุด
待てよ、辞表？
เดี๋ยวก่อนนะลาออกเหรอ
すでに教令院には辞表を出したんだ。
ฉันได้ยื่น <laughs> ฉันได้ยื่นลาออกกับสถาบันแล้ว
じきに代理賢者の身分を離れ、
อีกไม่นานก็จะสามารถกำจัดสถานะตัวแทนมหาปราชญ์และเป็นเสมียนต่อไปได้
書記官として仕事を続けられるようになるだろう。この件はシラージも知らないはずだ。
<laughs> เรื่องนี้คิดว่าตัวซีร่าเองก็คงไม่รู้
彼は少し運が悪かった。
ถ้าเขารอให้ผ่านไปอีกแค่ไม่กี่วัน
あと数日辛抱していれば、
ไม่ต้องรอให้เขาลงมือ
何もせずとも俺は自ら辞任していたんだからな。そうなれば
ฉันก็จะลาออกเองอยู่แล้วนะ ถึงตอนนั้นให้เขาดิ้นรนมากแค่ไหน
彼が何をしようと俺の知ったことじゃない。
ก็ไม่ใช่เรื่องของฉันแล้ว
だがたとえ俺がいなくとも、
และถึงจะไม่มีฉันโมเดลที่ไม่เสถียรของเขาก็จะพังทลายลง
あの不安定なモデルではどのみち崩壊は避けられなかったはずだ。
โดยเหตุผลอื่น
結果はそれほど変わらなかっただろう。
ก็ไม่มีอะไรต่างกันอยู่ดี
でも、どうしてやめちゃうんだよ。
แต่ว่าทำไมถึงลาออกซะล่ะ
俺は賢者には向いてないし、
ฉันไม่เหมาะกับการเป็นนักปราชญ์
やりたいとも思わない。
แล้วก็ไม่อยากเป็นด้วย
教令院もすでに
แล้วทางสถาบันก็ได้คัดเลือกนักปราชญ์คนใหม่จากภาควิชาต่างๆตามกฎมานานแล้วด้วย
規則に従って各学派から新たな賢者を選び始めている。だがその過程はとても長く、
แค่ขั้นตอนในการคัดเลือก
時間がかかるんだ。
ใช้เวลาค่อนข้างนานเท่านั้น
代理賢者を長く務めるだけ、
รับหน้าที่เป็นตัวแทนมหาปราชญ์มานานเกินไปแล้ว
正式なものに推挙される可能性が高まってしまう。
แถมมีแนวโน้มว่าจะกลายเป็นจริงสูงมาก
それは困るんだ。俺は人生をそんなことに費やしたくはない。
ซึ่งนั่นมันยุ่งยาก ฉันไม่อยากเสียเวลาชีวิตไปกับมันหรอกนะ เป้าหมายชัดเจนจริงๆ
明確であることはとても大切だ。
การมีสติเป็นสิ่งสำคัญมาก
さて、そろそろ時間だ。
เอาล่ะ ได้เวลาแล้ว
君たちも夕食を食べに行くといい。
พวกเธอเองก็คงต้องไปกินข้าวเย็นแล้วนะ
そういえば、オイラも腹が減ってきたぜ。
พอ <laughs> พอพูดขึ้นมาท้องก็ร้องจอกๆเลยอ่ะ
じゃあまたな。オイラたちも美味しいもんを食べに行くぜ。
งั้นพวกเราไปหาของอร่อยกินก่อนนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ
ああ、またな。
อ่ะ ไว้เจอกัน ฮะ <laughs> อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม โอเค คือดูข้างนอกมันดูไม่ได้ใหญ่อะไรเลยนะบ้านพี่แกน่ะ แต่ว่าพอมาดูข้างในแล้ว โอ้ แม่งกว้างจ้ะ กว้างมากเลยจ้ะ กว้างสุดๆ
シラージか。
อ้าวเดี๋ยวยังมีต่ออีกเหรอนิดนึง
記憶にないな。
ซีร่าเหรอ
君たちの学年にそんなやついたか？
ชื่อนี้ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำ มีคนแบบนี้ในรุ่นพวกเราด้วยเหรอเนี่ย
印象に残るような人間ではない。
ไม่ใช่คนน่าประทับใจอะไรเป็นเรื่องปกติที่จะจำไม่ได้
覚えていなくて当然だろう。
教令院は人に圧力をかけるのが好きな上に、
สถาบันชอบสวมหมวกที่เรียกว่าอัจฉริยะกับพรสวรรค์เพื่อเพิ่มความกดดันให้กับผู้คน
すぐに天才だなんだとレッテルを貼りたがる。その点については
ฉันไม่เคยชื่นชมในจุดนี้เลยสักนิด
昔っから気に入らなかったんだ。ま、だからといって
แต่ถ้าเป็นแบบนี้สถาบันก็คงไม่สามารถมอบหมายหน้าที่ผู้นำให้นายได้แล้ว
教令院が君に指導者をやらせていい理由にはならないけどね。しかし
น่าจะพูดว่าฉันดีใจที่นายยังรู้จักตัวเองดีนะ
君にまだ最低限の自己認識が残っていたとはね。喜ばしい限りだよ。
ถ้าคนในสถาบันไม่ได้เป็นบ้าไปแล้ว
院内にいる連中の頭がもっと正常だったら、
ก็ควรจะรู้ว่าให้ฉันขึ้นเป็นนักปราชญ์ยังจะดีสักกว่าปล่อยให้นายเป็นน่ะ
君なんかより僕を賢者にする方がいいってわかるはずだけど。
そして君の賢者としての生涯が
แล้วให้พวกเขาได้รับรู้ว่าชีวิตนักปราชญ์ของนายมันพังทลายเหมือนภาพวาดที่แขวน
その家計のようにぐらぐらと揺らぐものだと人々に知らしめるつもりか。
จะตกมิดตกแลอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
もうじき辞めるやつが何言ってんだか。
เจ้าคนที่กำลังจะตกงานเพราะลาออกนี่พูดอะไรกันนะ
何日かすればまた資料の管理だろ。
อีกไม่กี่วันก็ต้องไปจัดการเอกสารอีกแล้วหลังจากนั้นชีวิตก็จะมุ่งสู่จุดตกต่ำ
どん底の人生に逆戻りってわけだ。
เขากัดกันไม่เลิกเลยเว้ย
ああ、教令院から支給される手当は
แต่เบี้ยเลี้ยงที่ทางสถาบันให้ฉันก็ไม่น่าจะน้อยนะ
減らないそうだがな。
なんだって？なんでだよ。
อะไรนะทำไมอ่ะมีสิทธิ์อะไรเนี่ย
それに建築や設計に携わる者と違って
แถมไม่ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำแบบพวกเด็กสถาปัตย์ด้วย
依頼人の笑顔のためにクタクタになる必要もない。
ทำงานเหนื่อยแทบตายเพื่อแลกกับรอยยิ้มเดียวของลูกค้า โอ้โหเจ็บเลยนะน่ะ
君ってやつは。
นายนี่มัน
まったく
วันนี้ฉันจะ
親切にリビングの掃除なんか手伝うんじゃなかったよ。
ฉันไม่น่าใจดีช่วยนายทำความสะอาดห้องนั่งเล่นเลยอ่ะ
こっちはまだ書き終わってない設計図があるってのに。
ฉันยังมีแปลนที่ยังต้องวาดอยู่นะ
そうだ、滞納している家賃も払ってもらおう。
อ่าแล้วก็อย่าลืมจ่ายค่าเช่าที่นายค้างด้วยนะ
その金でいくつか家具を買うつもりなんだ。
ฉันจะเอาเงินซื้อเฟอร์นิเจอร์
どこまでも僕を怒らせたいようだね。
นี่นายกวนประสาทฉันเหรอให้ตายเหอะของตกแต่งที่นายซื้อมาพวกนั้นจะดูอันไหนก็ไร้รสนิยมโคตรๆอ่ะเอาไม้แกะสลักแห้งกรอบพวกนั้นไว้ในบ้านเพื่อ
言わせてもらうが、君の買った置物はどれも美的センスのかけらもないものばかりだ。乾いた木彫りを家に置くことにどんな意味がある？
金があるんだから仕方ないだろう。
ก็ใครใช้ให้ฉัน <laughs> ก็ใครใช้ให้ฉันมีอิสระทางการเงินล่ะ โอ้โหครับไม่เถียงพี่แกรวย
君ね、いつも自分の強みを他人と比べようとするが、
ฉันว่านะการที่
それも一種の逃避だと思わないか？
มักชอบยกตนข่มท่านเป็นการหนีรูปแบบหนึ่งน่ะ
金のような低俗なものよりもっと価値のあるもので比べたらどうだ。
ถ้าตัดเรื่องเงินออกไปนายมีอะไรดีเหลือให้โอ้อวดบ้างล่ะ
君が風上に立てるものがまるで思いつかない。
ถ้าจะให้คิดว่านายมีอะไรบ้างที่เหนือกว่านี่ยากจังนะ
君自身は思いつくか？
ตัวนายเองคิดออกไหมล่ะ
芸術性に決まってるだろ。
ศิลปะไงเล่า
君は室内の装飾について
ก็บอกไปแล้วไงว่านายน่ะไม่มีเซนส์เรื่องการตกแต่งเลยสักนิดอะไม่อนุญาตให้ซื้อเฟอร์นิเจอร์ตามอำเภอใจอีก
全くの無知なんだと何度言えばわかる。いいか、家具を適当に買うな。買いたければ僕を連れて行け。
เว้นแต่ว่านายจะพาฉันไปด้วยอะ
連れて行ったところで
พานายไปแถมต้องเลี้ยงเหล้านายด้วยนะนะ
今度は酒をおごる羽目になるんだろ
当然だろ。
แน่อยู่แล้ว
う。なぜ俺がそんなことを。
แล้วทำไมฉันต้องทำแบบนั้นล่ะ
それは結局形を変えた借金だ。
นี่มันเป็นแค่การยืมในอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้น
いずれ君はそれを返さなければならないんだぞ。
ผ่านไปไม่นานนายก็ต้องคืนเงินฉันอยู่ดี
借金を取り立てない。
นายเองก็เป็นได้นะคนจิตใจดีน่ารักที่จะไม่ทวงหนี้ฉันน่ะนะ
善良な人間になるのもいいと思わないか。
借金がないふりをするのは
การแสร้งทำเป็นไม่มีหนี้สินก็น่าขันเหมือนการแสร้งทำเป็นว่าตัวเองไม่ได้อาศัยอยู่ในบ้านของคนอื่นนั่นละ
他人の家に居候していないふりをするのと同じくらい滑稽なことだ。遅かれ早かれ他の者に知れ渡るだろう。
ไม่ช้าก็เร็วคนอื่นก็จะรู้ความจริง
その話だが、
พูดถึงเรื่องนี้
今日来たお友達は
คนที่มาที่บ้านวันนี้คงไม่พูดออกไปหรอกใช่ไหม
そのことを誰にも言わないよな。
นายอย่าลืมช่วยฉันบอกให้พวกเขาเก็บเป็นความลับทีนะ
君からも内緒にするよう言っておいてくれ。
どうかな。とうの昔にバレていそうだし、
ไงดีล่ะ ฉันกลับคิดว่านายแฉตัวเองไปหมดเรียบร้อยแล้ว
ことさら隠す必要もないんじゃないか。酒を数杯飲んだ程度で倒れるようじゃ、
ไม่เห็นต้องปกปิดให้ยุ่งยาก ด้วยความ
酒場に何度も通っているうちに
คออ่อนของนายแค่เหล้าไม่กี่แก้วเข้าปาก
自分から話しているだろうからな。
กลับไปที่ร้านเหล้าแค่ไม่กี่ครั้งนายก็บอกความลับหมดเปลือกอย่างหมดจดเลยล่ะ
嘘だろ。
เออไม่จริงใช่ไหม
いやいや、そんなはずが。
ไม่นะ คงไม่หรอกเนาะ ดิฉันมานั่งดูเขาเถียงกันนะนะ <laughs> จริงปะ มานั่งดูเขาเถียงกันนะ
まさかアルハイゼンのやつ、
ไอเทมคงไม่เอาความลับของฉันไปโพธนาจริงๆใช่ไหม
どうにかして僕の秘密を言いふらそうと考えてるんじゃないか。
เดดไลน์ทรงโปรดทำไม
なんてこった。
ฮะเดดไลน์ทรงโปรด
どうしてそんな恐ろしいことを。
ทำไมเขาถึงคิดเรื่องเลวทรามแบบนี้ได้ลงคออะ
そんなに僕をはめたいのか。
เขาอยากจะรังแกฉันจริงดิ
それに、
แล้วก็ที่พูดเมื่อกี้หรือว่า
さっき言ってたこと、まさか、
หรือว่าเขารู้เรื่องที่ฉันดื่มเยอะแล้วจะขีดขีดเขียนเขียนอะไรซีซัวแล้วอ่ะ
まさか、僕が酔っ払うと、ところ構わず落書きすることを、
<laughs>
あいつはもう知ってるのか。そんな、
โอ้ยยาวเลย
誰から聞いたんだ。
ไม่หรอก
まさか、
ใครจะเป็นคนบอกเขากัน
酒場のやつか。
หรือว่าที่ร้านเหล้าพวกที่อยู่ร้านเหล้าเจ้าของร้านหน้าเหม็นนั่น
それとも、酒屋の連中じゃないだろうな。ああ、
ไหนพูดซะดิบดีว่าจะช่วยฉันปิดเป็นความลับไง
店主め、秘密にするって約束したのに。僕は、
ยังเหรอ คอฉันอ่อนจริงๆเหรอการพูดคุยกับขีดเขียนหลังดื่มเป็นเรื่องปกตินี่
そんなに酒に弱いのか。酒を飲んで、いろいろと喋りまくって書きまくるのが普通だろ。
ยังไงซะทุกคนก็ชอบเขียนเรื่องไร้สาระบนกระดานข้อความอยู่แล้วนี่
掲示板に適当なことを書くのは好きなはずだ。
<laughs> โอ้ย โอ้ยขำ คือ นี่คือของแถมใช่ไหม คือถ้าเราเดินเข้าไปอีกมันก็จะเป็น cutscene เมื่อกี้อีกรอบนะ ซึ่ง <laughs> นั่นแหละหลงเดินเข้าไปแล้ว ถึงได้รู้ ขอเบิ่งพี่เอาหน่อยดิ
本棚の上に埃が積もっているな。
ชั้นหนังสือเต็มไปด้วยฝุ่น ฉันควรหาเวลามาจัดบ้าง
時間を見つけて整理しなくては。
ยังมีหนังสือเก่าๆหลายเล่มที่ไม่ได้อ่าน
それに、使っていない古本が数冊ある。
ส่งไปที่วังแห่งปัญญาก็แล้วกัน
知恵の殿堂に持っていくとしよう。
อืม <laughs> แล้วคาเวคิดอย่างเยอะเลย โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ในเรื่องของอัลไฮเทมก็ได้จบลงไปแล้วนะ ปิดท้ายด้วยการ <laughs> จิกกัดกันของคู่รูเมทอัลไฮเทมนะคาเวหรือคาวีแล้วแต่คนอ่านเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ quest ของ patch สามจุดสี่มีเท่านี้ ไม่ใช่สิ ยังมีงานตรุษจีนอีกเนาะ ยังมีเทศกาล Lantern Rite อีก ส่วนตอนนี้ก็ขอพักก่อนแล้วหลงขอไปสำรวจแบบใหม่ก่อนนะจ๊ะ บายจ้า ไว้เจอกัน Lantern Rite